นครนครราชสีมาและคณะผู้บริหารนะครับท่านรองนายกตลอดจนคณะสมาชิกสภาเทศบาลท่านปลัด นะครับเทศบาลนครนครราชสีมาตลอดจนท่านประธานและก็คณะกรรมการชุมชน ทั้ง 98 แห่งนะครับของเทศบาลนครนครราชสีมาตลอดจนท่านผู้มีเกียรติและสื่อมวลชนทุกท่านผมต้องขอขอบคุณท่านนายกเทศมนตรีนะครับที่ได้ มีแนวคิดที่ดีในการจัดให้มีการ ฝึกอบรมนะครับในโครงการพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับเพื่อที่จะได้มีการจัดทำแผนในการพัฒนาชุมชน ให้สอดคล้องนะครับกับแผนงานต่างๆของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง นะครับเพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนในเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะครับ ความสำคัญของเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ย ผมถือว่า เทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ยเหมือนห้องรับแขก เหมือนห้องรับแขกของเมืองโคราช นะครับเพราะว่าเทศบาลนครเนี่ยอยู่ในเขตอำเภอเมือง และอำเภอเมืองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอำเภอที่ใหญ่ที่สุด ใครมาโคราชก็ต้องมาที่อำเภอเมืองนะครับถ้าจะเปรียบไปนะเทศบาลนครเนี่ยก็คล้ายๆสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย คล้ายๆสนามบินดอนเมืองเนี่ย เวลาใครมาประเทศไทย อาจจะไม่ได้ไปจังหวัดอื่น มาเปลี่ยนเครื่องบินที่สุวรรณภูมิหรือมาเปลี่ยนเครื่องบินที่ดอนเมือง หรือพอมาถึงสนามบินแล้วเนี่ย ความรู้สึกประทับใจอันแรก อันนี้สำคัญนะครับถ้าเกิดว่าสนามบินสุวรรณภูมิ ทันสมัยสวยงามเนี่ย นักท่องเที่ยวหรือคนเดินทางมาเนี่ยถึงแม้เขาจะไม่ได้ไปส่วนอื่นของประเทศไทย แต่เขาก็จะรู้สึกว่าส่วนอื่นของประเทศไทยเนี่ยก็จะเหมือนกับที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยเพียงใด ฉะนั้นเนี่ย ทุกประเทศทั่วโลกนะครับเขาจะให้ความสำคัญ กับการก่อสร้างการออกแบบสนามบินเพราะถือว่าเป็นประตูบ้านเป็นห้องรับแขกแทนคนทั้งประเทศเขา แล้วมันจะทำให้เกิดความเชื่อมั่น ในเรื่องการลงทุนเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยว เทศบาลนครนครราชสีมาก็เปรียบอย่างนั้นเลยคือห้องรับแขกแทนคนโคราช 2.5 ล้านคน แทนทุกอำเภอในจังหวัดนครราชสีมา ถ้าเทศบาลนครเนี่ยนะครับน่าอยู่ร่มรื่น ทันสมัยนะครับเขาก็จะรู้สึกว่าโคราชเนี่ยน่ามาลงทุนน่ามาท่องเที่ยวฉะนั้นนี่คือเหตุผลที่สำคัญที่สุด ที่เราจะต้องช่วยกันพัฒนาเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ย ให้เกิดความสวยงามเกิดความทันสมัยความสะดวกสบาย นอกจากจะเป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้คนในเขตเทศบาลแล้วเนี่ย ยังเป็นการตอบโจทย์ในการต้อนรับนักลงทุนนักท่องเที่ยว ที่จะมาลงทุนมาท่องเที่ยวที่นครราชสีมานะครับฉะนั้นเนี่ยภารกิจของ 98 ชุมชนนะครับร่วมกันสำคัญมากในการที่ทำให้เทศบาลนครของเรานั้นเป็นห้องรับแขกที่จะต้อนรับคนไทยทั้งประเทศนะครับหรือว่านักท่องเที่ยวที่มาเยือน วันนี้เนี่ย สถานการณ์เศรษฐกิจของประเทศเนี่ยโดยรวมนะครับ ก็ยังไม่ดีนะครับจะเห็นได้ว่าข่าวคราวเนี่ยทางสภาพัฒน์ หรือสภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติก็บอกว่าปีนี้เนี่ยเศรษฐกิจเติบโตน้อยกว่าที่คิด นะครับอาจจะประมาณ 2% กว่า เราก็ยังไม่ดีนะครับถ้าจะดีเนี่ยอย่างน้อยต้อง 5% เท่ากับค่าเฉลี่ยของ 10 ประเทศในอาเซียน ของไทยเนี่ยปีนี้ก็อาจจะ 2% กว่าๆก็ยังไม่ดีนะครับแล้วก็พอเกิดสงคราม นะครับทั้งที่ยูเครนทั้งที่อิสราเอลมันก็กระทบกับการลงทุน กระทบกับตลาดหุ้น ฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะครับสถานการณ์เศรษฐกิจยังไม่ดีแต่สิ่งหนึ่ง ที่เป็นอนาคตแล้วก็ยังสามารถประคองเศรษฐกิจของประเทศให้อยู่ได้ก็คือเรื่องการท่องเที่ยว นะครับวันนี้ถ้าเกิดเรา เมืองไทยนะครับวันนี้ถ้าไม่ได้เรื่องการท่องเที่ยวมาช่วยเนี่ยเราจะลำบากมากกว่านี้อีกเยอะ ฉะนั้นตอนนี้นะครับถ้าจะช่วยกันนะครับทุกจังหวัดนะครับตามหัวเมืองต่างๆตามเขตเทศบาลต่างๆต้องช่วยกันมีกิจกรรม นะครับทำบ้านเมืองให้เรียบร้อยนะครับหาของสวยของงาม หาในเรื่องของ soft power ต่างๆเนี่ยมาเป็นจุดขายทางด้านการท่องเที่ยวนะครับก็จะสามารถที่จะช่วยประคับประคองสถานการณ์เศรษฐกิจในปัจจุบันได้ คราวนี้ย้อนกลับมาดูบทบาทของชุมชนนะครับ ผมว่าบทบาทในการพัฒนาเทศบาลนครเนี่ย สมมุติถ้ามองนะครับแบ่งเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเป็นของท่านนายกประเสริฐ ในฐานะนายกเทศมนตรีหัวหน้าทีม โคราชชาติพัฒนากับรองนายกกับสท.ก็คือบทบาทของผู้บริหารที่จะทำงานกับท่านปลัดนะครับแล้วก็ดูแลภาพใหญ่ของเทศบาลอันนั้นคือภาพใหญ่ของเทศบาลพอภาพย่อยแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของชุมชน เป็นเรื่องของกรรมการชุมชนทั้ง 98 แห่ง คราวนี้มาดูภาพใหญ่ก่อนว่า เขตเทศบาลนครนครราชสีมาเนี่ย ภาพใหญ่ที่จะต้องดำเนินการกันนะครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยนะฮะอย่างเช่นตอนนี้ เราจะเห็นได้ว่าเรื่องการจราจรเนี่ย นะครับ ต่อไปเทศบาลนครเนี่ยจะเริ่มแออัดมากขึ้น 37.5 ตารางกิโลเมตร ผู้คนที่ลงทะเบียนนะครับมีทะเบียนบ้านเนี่ยก็ประมาณ 130,000 140,000ยังไม่นับคนที่ไม่ลงทะเบียนและยังไม่นับนักท่องเที่ยว ฉะนั้นเนี่ยพื้นที่เราใหญ่มาก เรื่องการจราจรเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญ ทำยังไงที่เราจะผลักดันการแก้ไข ปัญหาการจราจร ที่ผมคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยคนโคราชต้องทันสมัย ก็คือเรื่องระบบขนส่งมวลชน เหมือนกรุงเทพอ่ะ มีรถไฟฟ้า มีขนส่งมวลชน ไปไหนรถไม่ติดนะครับ ซึ่งอันเนี้ยทางเทศบาลก็ต้องผลักดันเร่งรัด โครงการระบบขนส่งมวลชนที่ได้มีการศึกษาไปบ้างแล้วนะครับ สีเขียว สีน้ำเงิน สีอะไรต่างๆ 3 สายที่จะเกิดขึ้น อันนี้จะต้องร่วมมือผลักดัน ถ้าเทศบาลนครเนี่ยครับมีรถไฟฟ้าเมื่อไหร่นะครับ มีระบบขนส่งมวลชนเมื่อไหร่ เราก็จะคล้ายๆกรุงเทพวิถีชีวิตผู้คนจะทันสมัย ไปไหนมาไหนรถไม่ติด เรื่องการจรก็เป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องผลักดันกัน โดยภาพรวม เสร็จแล้วนอกจากนั้นก็เป็นเรื่องของขยะ นะครับ เมื่อกี้ยังนั่งคุยกับท่านประเสริฐเลยว่า ตอนนี้ไอ้เรื่องที่ทิ้งขยะ โรงบำบัดขยะต่างๆเนี่ย จะต้องรีบจัดการนะครับ ให้มีโรงบำบัดขยะนะครับ ที่ยั่งยืนถาวร แล้วก็ถูกต้องตามสิ่งแวดล้อม เอามาสร้างพลังงานทดแทนให้เกิดขึ้น แล้วก็แก้ไขปัญหาความไม่สะอาดนะครับ สร้างเมืองเราให้ทันสมัย ให้มีสิ่งแวดล้อมที่ดี เรื่องขยะก็เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องน้ำประปา นะครับ น้ำประปา เขตเทศบาลใหญ่ๆมากนะครับ แล้วนอกจากว่า น้ำประปาของเทศบาลจะต้องใช้ในกลุ่มพวกเราแล้วนะ ยังต้องไปช่วยเขตพื้นที่นอกเขตเทศบาลอีก ตอนนี้น้ำประปาก็เริ่มที่จะเต็มๆแล้ว เดิมทีจำได้ไหมครับ สมัยก่อนสมัยท่านชาติชายก็มี โรงกองอัสดาง มีมะขามเฒ่า แล้วก็เอาน้ำมาจากลำตะคองมาผลิตน้ำประปา แล้วเมื่อสักประมาณสัก10 กว่าปีตอนนั้นก็ไม่พอละ แล้วตอนนั้นตอนผมรองนายกก็ได้รับการสนับสนุนจาก คณะรัฐมนตรี ก็มาสร้างโรงกองใหม่นะครับ ที่ด่านเกวียนที่โชคชัย เอาน้ำจากลำแชะเดินท่อมา แล้วก็ผลิตน้ำส่งป้อนมาที่อัสดาง ก็ทำให้น้ำประปาเราเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณเท่าหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็เริ่มเต็มอีกแล้วนะครับ ฉะนั้นทำยังไงที่จะขยายการผลิตน้ำประปา นะครับ ซึ่งท่านนายกประเสริฐเนี่ย ก็ได้ทำแผนไว้แล้วนะครับ จะต้องใช้เงินอีกประมาณ 3,000 ล้าน ในการที่จะวางท่อน้ำดิบใหม่ แทนท่อน้ำดิบเก่า จากอ่างเก็บน้ำลำตะคอง เพราะ 30 กว่าปีแล้วอยู่ใต้ถนนมิตรภาพตอนนี้เป็นมอเตอร์เวย์ ท่อต่างๆก็เริ่มชำรุดทรุดโทรมแตกบ้าง จากนั้นน้ำดิบก็หายไปจากท่อที่แตกด้วย ขณะเดียวกันเนี่ย ปริมาณการผลิตที่โรงกรองน้ำประปา ก็ต้องขยายการผลิตให้ได้มากขึ้น รวมทั้งไอ้ท่อประปาเก่าๆที่ 30 กว่าปีที่อยู่ในเขตเมืองหรือไปตามชุมชนต่างๆเนี่ย ตอนนี้ก็รั่วเสียหายกันมากนะครับ ผลิตน้ำประปาแล้วก็หายลงดินไปก็ต้องเยอะ อันนี้เป็นโครงการที่สำคัญนะครับที่ทางเทศบาลจะต้องไปติดตามงบประมาณนะครับที่ตั้งไว้ประมาณ 3,000 ล้าน ในการเดินท่อน้ำดิบใหม่ ในการขยายกำลังการผลิตน้ำประปาที่อัสดางมะขามเฒ่า แล้วก็ในการเปลี่ยนท่อประปาใต้ดินที่จะส่งน้ำประปาต่างๆ ไปให้พี่น้องประชาชนรวมทั้งในเขตชุมชนต่างๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่มีความสำคัญในเรื่องของน้ำประปา แต่ขณะเดียวกันเนี่ย มันก็ไม่ใช่แค่น้ำประปานะครับ น้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวนี้ ฝนตกผิดฤดูนิดเดียว หรือตกหนักๆ และก็ตกนานๆเนี่ยน้ำจะท่วมเมืองแล้ว นะครับ แสดงว่าระบบการระบายน้ำต่างๆ จะต้องแก้ไข อันนี้ก็ต้องขอบคุณหมอนรัตน์ชานุกูลนะครับ สสปาร์ตี้ลิสต์ เปิดสภามาก็พูดเรื่องนี้ก่อนเลย ปัญหาน้ำท่วมเมืองโคราช นะครับ ว่าจะต้องเร่งรัดผลักดันโครงการพัฒนาแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมืองหลักของกรมโยธาธิการ ทำยังไงที่จะทำเขื่อน หรือว่าป้องกันน้ำไหลลงลำตะคอง เบี่ยงน้ำออกทางอื่น ทำเขื่อนให้สูงขึ้นนะครับ ซึ่งอันนี้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีกับท่านเทวัญ ลิปตพัลลภก็จะได้ติดตามนะครับ สนับสนุนการทำงานของท่านนายกเทศมนตรีเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำท่วมอย่างถาวรให้กับเมืองโคราช แล้ววันนี้ตามเขตเทศบาลต่างๆเนี่ยเขาก็จะสร้างความทันสมัยด้วยกันเป็น smart city smart ก็แปลว่าอัจฉริยะ city ก็แปลว่าเมือง ก็คือเมืองอัจฉริยะ ก็คือการบริหารเมืองที่อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ในการใช้พวกเทคโนโลยีนะครับ ไม่ต้องมาที่เทศบาลแล้ว ไม่ต้องมีกระดาษให้กรอกข้อความแล้ว นี่ยกตัวอย่างเนี่ยฉะนั้นการบริการ การเก็บค่าน้ำประปา การขออนุญาตต่างๆนะครับ หรือในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ การตรวจสอบเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ในเรื่องของการโจรกรรมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ ตอนนี้ท่านนายกประเสริฐก็ได้เร่งรัดให้รองนายกนะครับ รองนายกเทศมนตรีเนี่ยให้เร่งรัดในการที่จะเริ่มเปิดประเดิม smart city ของเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะครับ เห็นว่าจะเริ่มบริเวณแถวแถวอนุสาวรีย์คุณย่าโมก่อนนะครับ ถ้าเกิดขึ้นได้แล้วเนี่ยพี่น้องประชาชนจะเห็นเลยว่าวันนี้เมืองโคราชของเรานะครับจะเปลี่ยนแปลงไปอีกเยอะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมของเขตเทศบาลนครนครราชสีมานะครับ ที่จะต้องดำเนินการกัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องขอชมเชยคณะเทศบาลก็คือการที่ได้ใช้โอกาส 555 ปีเมืองโคราชเนี่ยนะครับ แล้วก็มาฟื้นฟูบูรณะ อนุรักษ์โบราณสถานต่างๆ ที่ได้สร้างไว้นะครับ ตั้งแต่ 555 ปี สร้างไว้ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเฉพาะการพัฒนาคูเมืองรอบเมืองโคราช 5,400 เมตรนะครับ ให้สวยสดงดงามเป็นแหล่งนันทนาการ มีสวนสาธารณะต่างๆ เพิ่มเติม ซึ่งตอนนี้เราก็ได้เปิดโครงการไปแล้ว ก็ต้องทำกันอย่างต่อเนื่องให้แล้วเสร็จต่อไปโดยเร็ว ฉะนั้นที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ท่านจะเห็นภาพใหญ่ของเขตเทศบาลว่าจะต้องทำอะไรกันต่อไป มีอะไรที่ยังไม่ทำ มีอะไรที่เป็นปัญหานะครับ เพื่อให้ท่านพี่น้องประชาชนในเขตชุมชนได้เห็นภาพใหญ่ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยพอมาภาพย่อยเป็นภาพของท่านแล้วว่าในเขตชุมชนเนี่ยจะต้องทำอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดภาพใหญ่ท่านนายกเทศมนตรีโดยการสนับสนุนของท่านที่ปรึกษานายกผู้ช่วยรัฐมนตรีนะครับผลักดันกันเสร็จแล้วเนี่ยเกิดความสำเร็จเกิดประโยชน์กับภาพใหญ่แล้วเนี่ย ชุมชนจะได้ประโยชน์อะไร เราก็ต้องเชื่อมชุมชนเข้าหาภาพใหญ่ เช่นสมมุติอีกหน่อยมีรถไฟฟ้า3สาย อ้าวและแต่ละชุมชนเนี่ยจะมีเส้นทางการเชื่อมโยงจากชุมชนไปหาสถานีรถไฟฟ้ายังไง นี่ผมยกตัวอย่างนะครับ ไม่ใช่เห็นได้แต่เห็นนะครับ แต่สัมผัสไม่ได้เนี่ย เราก็ต้องวางแผนว่า เอ๊ะ ถ้ารถไฟฟ้ามาแนวเนี้ย เราอยู่ชุมชนแล้วเนี่ย ชุมชนจะได้ประโยชน์อะไร จะมีเส้นทางอะไรที่เข้าไปหาสถานีรถไฟฟ้า นี่ยกตัวอย่าง หรือปัญหาการจราจรต่างๆนะครับ ถ้าถนนหนทางข้างนอกทำแล้ว ถนนในชุมชนจะทำยังไงให้มันสอดรับ หรือถ้าเกิดเอาน้ำประปามาแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำบนถนนเมนนะครับ ก็ต้องมาเปลี่ยนท่อน้ำประปามาวางแผนในเขตเทศบาลต่างๆ เป็นยังไง งั้นในเขตชุมชนก็ต้องสอดรับกับแผนใหญ่ หรือเรื่องขยะต่างๆในชุมชนเนี่ยนะครับ ว่าทำยังไงที่จะไม่ให้มีขยะ แล้วก็ส่งขยะไปให้กับทาง เทศบาล เพื่อไปนำไปบำบัดต่อไป ที่ผมพูดเนี่ยหมายความว่าต้องการจะบอกว่าแผนงานในการพัฒนาชุมชนเนี่ย จะต้องสอดคล้องกับแผนงานในการพัฒนาภาพใหญ่ของเขตเทศบาลนะครับ เพื่อให้เกิดการเชื่อมโยง ฉะนั้นภาพใหญ่นายกเทศมนตรีจัดการภาพเล็กต่างๆในชุมชนเนี่ยคณะผู้บริหารชุมชนเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบดูแล เพราะเราเป็นเจ้าของพื้นที่ เราเข้าใจความเดือดร้อนนะครับ แล้วเราก็เป็นตัวแทนที่จะช่วยกันทำงาน ถ้าเราประสานกันอย่างนี้ได้นะครับ ก็จะถือว่าเป็นการพัฒนาโครงการต่างๆ ในการพัฒนาชุมชน พัฒนาเทศบาลให้เกิดความยั่งยืน สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะ เติมเข้าไปนะครับ ก็คือว่าผมก็เป็นห่วงนะครับในเรื่องของปัญหาพวกยาเสพติดต่างๆเนี่ยนะครับในเขตชุมชนนะครับ วันนี้ก็ดีขึ้นมาก แต่ว่าเราจะต้องให้เป็นยาเสพติดเป็นศูนย์ให้ได้นะครับ ในเขตชุมชนต้องไม่มียาเสพติดนะครับ เพื่ออนาคตบุตรหลานเยาวชนของเรา รวมทั้งในเรื่องของ สุขภาพ นะครับ สุขอนามัยนะครับ ผมจำได้อย่างตอนเกิดโรคระบาดโควิดเนี่ยนะครับ โอ้โห ในชุมชนเนี่ยแย่มากเลยนะครับ เพราะว่าสภาพต่างๆเนี่ยไม่เอื้ออำนวย การแออัด การระบายอากาศนะครับ เส้นทางต่างๆนะครับ หรือระบบสุขภาพพลานามัยต่างๆเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นเราก็ต้องมีแผนในการที่จะเกิดโรคระบาดขึ้นมาใหม่นะครับ หรือมีปัญหาเรื่องสุขภาพพลานามัย เราจะทำอย่างไรนะครับ อันเนี้ยก็ต้องฝากท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีวัชรพลด้วยนะครับ ในเรื่องของกระทรวงสาธารณสุขว่าทำยังไงท่านช่วยมาให้ข้อแนะนำกับชุมชนทั้ง 98 แห่งนะครับ ในการที่จะดูแลเรื่องสุขภาพพลานามัยการออกกำลังกายโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ภาวะอากาศถ่ายเทต่างๆ เพื่อให้ชุมชนนั้นอยู่กันอย่างปลอดภัยนะครับ ปลอดโปร่ง และก็สุขภาพแข็งแรง แล้วก็อีกอันหนึ่งสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากทางชุมชนก็คือว่าตอนนี้ รัฐบาลเนี่ย มีโครงการที่สำคัญเรื่องเศรษฐกิจก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยการท่องเที่ยว ส่งเสริมการท่องเที่ยว จะเห็นว่ารัฐบาลส่งเสริมเรื่องการใช้ soft power นะครับ soft power soft ก็แปลว่าอ่อนโยน power ก็แปลว่าพลัง soft power ก็แปลว่าพลังอันอ่อนโยน ก็คือการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยการใช้ soft power พลังอ่อนโยนคืออะไรครับ ก็คือสินค้าชุมชน โอท็อป วัฒนธรรม กีฬา เพลงโคราช ผ้าไหมโคราช อาหารการกินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าในแต่ละชุมชนเนี่ยก็มีวิถีชีวิตที่แตกต่างกัน เมื่อกี้ที่ผมเข้ามาเนี่ย ก็มีสินค้าชุมชนต่างๆเนี่ย มาวางมากมาย นะครับ ก็เกิดจากการผลิตของผู้คนในชุมชน มีวัตถุดิบอะไร มีวัฒนธรรมอะไรนะครับ มีวิถีชีวิตอย่างไรเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยในแต่ละชุมชนเนี่ยสามารถที่จะเสาะแสวงหา ว่าอะไรคือเป็นพลังของ soft power ที่อยู่ในแต่ละชุมชน แล้วก็หยิบมาส่งเสริมสนับสนุนนะครับ มาสร้างเศรษฐกิจให้เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาดนตรีสิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ที่จะหยิบ soft power มาต่อยอดมาประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับ นักท่องเที่ยว อย่างเมื่อ2วันประกวด Miss Universe นะครับ เราก็ยินดีกับลูกหลานย่าโมแอนโทเนียนะครับ ได้รองอันดับหนึ่งนะครับ คนไทยก็ดีใจกันทั้งประเทศ แต่ภาพที่คุณแอนโทเนียได้เป็น Miss Universe รองอันดับหนึ่งเนี่ย คนทั้งโลกก็รู้จัก แอนโทเนียมาจากไหน แอนโทเนียมาจากประเทศไทยรู้จักประเทศไทย สืบลงไปแอนโทเนียเป็นคนที่ไหนเป็นลูกหลานโคราช คนทั้งโลกก็รู้จักโคราชผ่านทางความสวยงามของหลานย่าโมผ่านคุณแอนโทเนียเนี่ย ฉะนั้นวันนี้เรื่องการท่องเที่ยวสำคัญ ถ้าเราช่วยกันประชาสัมพันธ์ ทำบ้านเมืองให้สะอาดนะครับ ต่อยอด soft power ต่างๆเนี่ย ก็จะช่วยเศรษฐกิจเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ผมได้ฉายภาพให้เห็นแล้วว่า ความสำคัญของภาพใหญ่ของเทศบาล ความสำคัญของภาพที่พี่น้องประชาชนในชุมชนจะต้องต่อจิ๊กซอว์กันไปให้ถึง คราวนี้ก็มีอีกภาพหนึ่งก็คือภาพทั้งจังหวัดเลย นะครับ ภาพทั้งจังหวัดเลยว่าทำยังไงที่จะสร้างพื้นฐานในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา แล้วก็เชื่อมโยงกับพื้นฐานในการพัฒนาเทศบาล แล้วก็เชื่อมโยงกับการพัฒนาในเขตชุมชนแต่ละแห่ง ท่านจะเห็นนะครับว่าวันนี้ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยรออยู่2โครงการเท่านั้นเองนะครับวันนี้เนี่ยถ้ามอเตอร์เวย์เปิดใช้เมื่อไหร่เนี่ยหนังคนละม้วนเลยนะถ้ามอเตอร์เวย์กรุงเทพโคราชเปิดใช้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับจะพลิกโฉมการลงทุน พลิกโฉมการท่องเที่ยว นะครับเพราะว่าเมื่อมอเตอร์เวย์เปิดใช้เนี่ยเดินทางจากกรุงเทพ มาโคราชนะครับ มันก็190กิโลประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นนะจากปัจจุบันเนี่ยประมาณ3ชั่วโมง3ชั่วโมงถึง3ชั่วโมงครึ่งถ้ามอเตอร์เวย์เปิดใช้เนี่ยหายไปครึ่งนึงนะ หายไปครึ่งนึงนักท่องเที่ยวจะมาอีกเท่าไหร่ นักลงทุนจะมาอีกเท่าไหร่ความสะดวกสบาย และจะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีแล้วก็ตอนนี้ก็สร้างไปแล้วเนี่ย90กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราต้องเร่งรัดให้เปิดใช้โดยเร็ว จะเห็นได้ว่าท่านเทวัญหมอนรัตน์ก็หยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันโดยตลอดว่าต้องเปิดใช้มอเตอร์เวย์ลดอุบัติเหตุสร้างความปลอดภัยกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดนครราชสีมานี่เป็นโครงการแรก ถ้าเปิดใช้เมื่อไหร่นะครับพี่น้องประชาชนจะเห็นเลยว่ายุคทองยุคเศรษฐกิจดีๆของเมืองโคราชจะกลับมา และอันที่สองก็คือการพัฒนาเส้นทางรถไฟ นะครับที่มีการพัฒนาเป็นรถไฟทางคู่ รถไฟทางคู่ก็เหมือนถนนสี่เลนน่ะเมื่อก่อนรถไฟทางเดี่ยวนะครับถึงสถานีต้องจอดรอก็เลยช้าแต่พอเป็นทางคู่แล้ววิ่งตลอดไม่ต้องจอดรอแล้วก็ยังมีรถไฟความเร็วสูงที่กำลังก่อสร้างถ้ารถไฟความเร็วสูงเสร็จนะครับกรุงเทพโคราช ชั่วโมง10นาที ชั่วโมง10นาทีถึงนะเร็วกว่ามามอเตอร์เวย์อีกด้วยซ้ำไป ฉะนั้น2โครงการเนี่ยจะเป็น2โครงการที่จะมาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับจังหวัดนครราชสีมา อันนี้ผมคิดว่าท่านที่ปรึกษานายกนะครับกับท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านเทวัญกับท่านวัชรพลเนี่ย ก็จะต้องช่วยกันนะครับติดตามนะครับผลักดันให้2โครงการเนี่ยแล้วเสร็จโดยเร็วเพื่อประโยชน์ของเมืองโคราชนะครับเพื่อเศรษฐกิจนะครับฉะนั้นที่ผมพูดมาเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่าภาพใหญ่ของจังหวัด แล้วก็ภาพใหญ่ของเขตเทศบาลและก็ภาพในชุมชนฉะนั้นผมว่าวันนี้ความสำเร็จของการพัฒนาเนี่ยผมอยากจะพูดว่าต้อง3ประสาน3ประสาน ก็คือรัฐบาล บวกท้องถิ่นบวกชุมชน ถ้า3ประสานนะครับ3ทีมเวิร์กนะครับ จะก่อให้เกิดการพัฒนาที่ประสบความสำเร็จและเกิดความยั่งยืน รัฐบาลก็เป็นเรื่องที่โชคดีนะครับที่ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะครับพรรคการเมืองเนี่ยนะครับเป็นรัฐบาลทั้งนั้นเลยนะครับอย่างพรรคชาติพัฒนากล้าก็มีที่ปรึกษานายกมีผู้ช่วยรัฐมนตรี ก็สามารถที่จะเชื่อมโยงเป็นตัวแทนของรัฐบาลในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมาฉะนั้นภาพใหญ่ไม่ต้องห่วง เทศบาลนครนครราชสีมาก็ท่านนายกประเสริฐนะครับ ก็กับคณะผู้บริหาร ก็ทำงานกันนะครับ อย่างเข้มแข็งปีที่ผ่านมา ก็มีผลงานต่างๆมากมาย คณะสท.ทุกท่านก็ลงไปเยี่ยมเยียนนะครับรู้ปัญหาต่างๆของเขตเทศบาลอย่างถ่องแท้ ฉะนั้นภาพใหญ่ที่จะเป็นจิ๊กซอว์ที่สำคัญก็คือว่ารัฐบาลเชื่อมโยงกับท้องถิ่นและคนในชุมชน ที่เป็นเจ้าของทรัพยากร เจ้าของพื้นที่นะครับ เจ้าของคุณภาพชีวิต ฉะนั้นวันนี้การฝึกอบรมต่างๆ วันนี้จะทำให้ท่านเข้าใจว่าการพัฒนาประเทศที่ประสบความสำเร็จจะต้องเชื่อมโยงอะไร การพัฒนาเทศบาลที่ประสบความสำเร็จจะต้องมีโครงการอะไรทำ และท่าน จะช่วยกันเชื่อมโยงความสำเร็จด้วยการพัฒนาท้องถิ่น เอาปัญหาต่างๆของท่านไปเชื่อมโยงกับปัญหาใหญ่ เอาโครงการต่างๆของท่านไปสอดรับกับโครงการใหญ่ๆของประเทศของเทศบาล อันนี้ก็จะเกิดทีมงานในการทำงานที่ก่อให้เกิดความมั่นคง และเกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ผมฝากนะครับว่า 3 ประสานรัฐบาล บวกเทศบาลก็คือบวกท้องถิ่น และก็บวกคนในชุมชนเนี่ยจะเป็นพลังที่ยั่งยืนที่จะก่อให้เกิดความสำเร็จในการพัฒนาจังหวัดนครราชสีมา และสำคัญที่สุดอีกอันก็เป็นพลัง forever เลย ก็คือพลังของคนโคราชก็คือคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน อันนั้นคือพลังที่ยิ่งใหญ่นะครับ วันนี้ผมก็ ขอขอบคุณท่านนายกนะครับ และคณะผู้บริหารที่ได้จัดทำโครงการดีๆนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมาก ถ้าเกิดสามารถ จัดได้ทุกปีนะครับ แล้วก็ให้พี่น้องประชาชนคณะกรรมการชุมชนได้รับทราบ ความเคลื่อนไหวของรัฐบาล ความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจ ภาวะการลงทุน ภาวะการท่องเที่ยว ตัวเลขต่างๆ รับทราบผลงานปัญหาอุปสรรคต่างๆ ที่ทางคณะผู้บริหารเทศบาลเขาทำ แล้วเราก็สามารถที่จะหยิบยกใช้เวทีนี้ไม่ใช่มาฟังอย่างเดียวนะครับ ผมคิดว่าท่านนายกน่าเปิดโอกาสให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชน หยิบยกปัญหา ที่เกิดขึ้นในแต่ละชุมชนเนี่ยนะครับ เพราะวันนี้ก็อยู่กันครบเพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับทราบนะครับ อันนี้จะเป็นเวทีที่สำคัญในการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นที่ก่อให้เกิดแนวทางร่วมกันในการพัฒนาเทศบาลนครนครราชสีมาของเราให้ประสบความสำเร็จต่อไป ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ และขอเปิดการอบรมตามโครงการพัฒนาองค์กรชุมชนนะครับ เพื่อให้เกิดแนวทางการพัฒนาเทศบาลนครนครราชสีมาอย่างยั่งยืน เพื่อคุณภาพชีวิต และเพื่อเป็นพื้นฐานในการสร้างเศรษฐกิจของเมืองโคราชให้เจริญก้าวหน้าต่อไป ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ครับ